อือหือ ท่านผู้ชมครับหลังจากอิ่มหนำสำราญกันเรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่าสมาชิกถูกใจไม่ว่าจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวไก่ทอดหรือว่าเป็นผัดซีอิ๊วเนื้อนะครับสำหรับคนที่ทานเนื้อก็จะชอบมากตอนนี้ผมมาหยุดอยู่ตรงนาธานโรดถนนเส้นนี้เพื่อจะไปที่สถานีรถไฟนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟใต้ดินไปโผล่อีกทีก็คือ แถวๆที่เรียกว่าเซ็นทรัลนะครับเพื่อเราจะไปลานไคฟงเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกลางคืนว่าลานไคฟงเป็นไงครับตามผมมาเลยครับ ท่านผู้ชมครับเวลาที่เราลงบันไดเลื่อนในประเทศฮ่องกงเนี่ยก็มี เล็กๆน้อยๆฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับก็คือว่าบันไดเลื่อนเนี่ยเขาจะดังติ๊ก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 ผมที่แรกผมว่าเอ๊ะทำไมสายพานเสียหรือไงผมปรากฏว่าเป็นสัญญาณเพื่อจะบอกคนพิการในส่วนของพิการตาบอดเนี่ยนะครับ จะได้รู้ว่าเออข้างหน้าเนี่ยเป็นเป็นบันไดเลื่อนลงที่จะมาเออรถไฟใต้ดินนะครับ ก็ถือว่าเขาก็ก็เขาเรียกว่าบริการทุกระดับประทับใจไม่ว่าจะเป็นคนที่ปกติอย่างเราหรือว่าเป็นคนที่ พิการทางสายตานะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังจะเดินทางจากหมกกกนะครับ เพื่อจะไปเซ็นทรัลแต่ตอนนี้ก็ฟาดก็ไปเที่ยงคืนแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าลานไคฟงยังจะรอเราอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่า ตอนนี้เหลือแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วนะครับที่เป็นฝรั่งนะครับไม่ไม่ค่อยเห็นคนฮ่องกงแล้ว ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงลานไคฟงแล้วนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าไฮไลท์นะครับถ้าพูดง่ายๆกับ Walking Street แต่บรรดาผู้มีตังเนี่ยที่อาศัยอยู่ในบริเวณฮ่องกงไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนที่ทำงานอยู่เนี่ยนะครับจะแวะมาใช้บริการดื่มสังสรรค์ในยามค่ำคืนนะครับผับสวยๆนะฮะ พูดแล้วก็มันก็ไม่ต่างอะไรจากพัทยาครับเพียงแต่ว่ามันเป็นฮ่องกงเท่านั้นเองนี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวในยามค่ำคืนก็ถือว่าร้านแต่ละร้านนี่สวยๆกันเลยนะครับวัยรุ่นกำลังทยอยเข้ามากัน คงปิดสักประมาณตีสองนะครับ ไม่ต้องถามนะครับท่านผู้ชมว่าเหมือน Walking Street มากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ท่านผู้ชมดูนะครับตรงนี้หันไปซ้ายขวาเนี่ยมีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย ไม่ได้ย่านฮ่องกงเลยครับถือว่าเป็นอีกสีสันในยามค่ำคืนอีกที่หนึ่งที่ ที่น่าตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็สนุกสนานพอสมควรเหมือนกับว่า กลางคืนกลางวันนี่ทำงานมากันเต็มที่แล้วกลางคืนก็ มาผ่อนคลายนะครับ เรียกว่าจินซานจุยในยามกลางคืนถือว่าเป็น nightlife อีกที่หนึ่งที่สำหรับท่านผู้ชมที่ถ้าเกิดมาที่ฮ่องกงยามกลางคืนนะครับก็มีนักท่องเที่ยวมีร้านให้เลือกนั่งมากมายเลยครับนักท่องเที่ยวฮัลโหล โอ้โห เออผับเขาดีนะไม่เสียงดังมากเสียงค่อยๆฮะ